เอาขึ้นเขียงแล้วครับ ศูนย์บริการ ฝนตกครับผม มาทันฝนพอดี
Okay.
มาถึงศูนย์ก็ 1,001 กิโลครับผม ก็ตามนั้นนะผม เดี๋ยวรอช่างนะครับ แก้ไขนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม AEK RIDER TH นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับจะเอารถไปเช็ค 1,000 กิโลแรกนะครับ แต่ยังไม่ถึง1,000 โลหรอกตอนนี้ได้ 990 นะครับ แต่ก็วิ่งไปศูนย์ก็พอดีแหละครับ วิ่งไปศูนย์ก็เกือบเกือบ10 โลพอดีก็ได้พอดีแหละครับ อาการที่เจอตอนนี้ก็คือเสียงเครื่องมันดังครับ แต่ถ้าจอดอยู่เฉยๆนี่แทบจะไม่รู้สึกนะ เดี๋ยวรอให้ฟังนะ ขับขี่สักประมาณ 20 30 40 ถึง 50 เนี่ยมันจะดังเลย ผมก็ไม่รู้ว่าดังที่อะไร แต่สอบถามจากเพื่อนสมาชิกก็เบื้องต้นก็คือพวกวาล์วหรือสปริงวาล์วพวกนี้ครับ เนี่ยได้ยินเปล่าไม่รู้นะในกล้องอ่ะ เนี่ยไหมเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย จะดังแบบนี้แหละครับ เนี่ย นะ ชัดเจนเลยครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าดังอะไรนะ เนี่ยครับ 991 กิโลถึงศูนย์ก็ศูนย์บริการก็10 กิโลพอดีแล้วครับ ก็1,000 กิโลพอดีแล้วครับ แล้วก็ แหลกท้ายนะครับ ของยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเลย อันนี้ผมซื้อมาเป็นอันที่2แล้วนะครับ ยี่ห้ออะไร SSS นะครับ รุ่นนี้ดีมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายด้วย เดี๋ยวผมปลดให้ดูนะ ไอตัวบิดนี่ก็ ทำดีครับ มีสองข้างนะครับ แต่ผมใช้ข้างเดียวก็อยู่ละ ครับ ดึงออกง่ายครับ ไม่เหมือนอันเก่าเห็นไหมครับเนี่ยนะ ผลักออกง่ายครับ ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ เนี่ยดูดิครับ เห็นไหมครับผลักไปเบาๆเนี่ยครับ เห็นไหม รุ่นนี้โอเคเลยผมชอบครับ แล้วก็ทรงสวยครับ มันจะสูงระหว่างสูง กับเบาะเนี่ย เห็นไหมครับ นิดเดียวเองนะครับ ก็เลยทรงก็เลยดูสวยครับ ใครสนใจก็ มองรุ่นนี้ SSS นะครับ ไว้พิจารณาก็ได้นะครับ ใช้ดีนะครับ น่าจะ1,000มั้ง แล้วตัวนี้ก็แน่นดีด้วยครับ ครับ แล้วก็ไม่ช่วงระหว่างเหล็กสอดอะครับ มันจะมีช่วงฟรีหรือช่วงระยะห่างอะนะครับ มันจะเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ค่อยโยกเลย แต่ถ้าเป็นอันเก่าผมอะ อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าระยะห่างระหว่างเหล็กที่สอดไปในรูกลมๆตัวเนี้ย มันเยอะครับ แต่ตัวเนี้ยมันน้อย เนี่ยไม่โยกก็คือนิ่งๆเลย ถือว่าโอเคครับ ฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวไปศูนย์บริการก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมา แจ้งให้รายละเอียดทราบว่าเช็ค1,000 กิโลแรกนะครับ ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม สักครู่นะครับ ไปศูนย์บริการก่อนครับผม
Okay.
เอาขึ้นเขียงแล้วครับ ศูนย์บริการ ฝนตกครับผม มาทันฝนพอดี มาถึงศูนย์ก็ 1,001 กิโลครับผม ก็ตามนั้นนะผม เดี๋ยวรอช่างนะครับ แก้ไขนะครับ ครับผมก็เช็คระยะ 1,000 โลเรียบร้อยนะครับ ก็หมดไป100 กว่าบาทนะครับผม ผมก็ถามแล้วล่ะครับ ที่เครื่องดังมันเป็นที่อะไรครับผม ก็ยังดังเหมือนเดิม ใครรู้บอกผมหน่อยนะครับ ว่ามัน เป็นที่อะไร แต่พี่ช่างเขาก็บอกปกติแหละครับ อุ้ย พี่ช่างเขาตกใจน้องครับผม 2 รอบเลย ไม่ได้แกล้งช่างนะครับ ก็ ร้านเขาบอกว่าช่างพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ เข้ามาเคลมได้เลยครับ พี่เขาบอกว่าตอน มาแรกๆอะครับ ตัว 2024อะมาใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงต้นปีอะเขาบอกว่ามีปัญหาอยู่นะครับ แต่ก็เป็นบางคันนะ คันที่มีปัญหาก็เข้ามาเคลมครับ แต่พี่เขาบอกว่ารุ่นเนี้ย ตอนเนี้ยเขา แก้ไขหมดละ ก็คือตัวเนี้ย เขาบอกเขาแก้ไขแล้วนะครับ ตัวที่ผมซื้อมานี่แหละ ประมาณกลางปี เดือน 5 เดือน 6 อะไรประมาณเนี้ย นะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับ เขาบอกแก้ไขเรียบร้อยครับ ก็โอเคนะครับ ขับได้ก็ขับ เครื่องอะไรนะ ดังสุภาษิตที่เขาว่า เงียบพังดังวิ่งเหรอ <laughs> ไม่มั่นใจครับผม ส่วนเช็คราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบิลนะครับ บิลนี้ออกก่อน แล้วก็ดึงออกมาฟืด เนี่ยครับ ตอนอยู่ศูนย์ 1,001 กิโลนะครับ ก็ระยะทาง จากบ้านนะครับ มาศูนย์ 10 กิโลครับผม เนี่ยพอเลื่อนเราเลื่อนเบาะไปหลังนะครับ ก็เปิดเบาะได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ฟึบ 145 บาทครับผม นะครับ ก็ที่นี่เลยนะครับ ที่ผมเข้าศูนย์บริการนะครับ หทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เช็ค 1,000 กิโลแรกนะครับ ก็ประมาณนี้ ครับผม ก็ที่เหลือก็วิ่งตามระยะนะครับ ถ้าจะเอารักษาประกันไว้ก็เข้าศูนย์นะครับ ครบระยะปุ๊บก็เข้าศูนย์นะครับ จนกว่าจะหมดวารันตีนะครับ ผมก็จะไม่ยุ่งเครื่องจนกว่าจะหมดวารันตีเหมือนกันนะครับ <laughs> ส่วนท่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครับก็ ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมา ทำให้ดูอีกนะครับ ทำคลิปทำอะไรให้ดูนะ อุปกรณ์แต่งนะครับ ก็ ล้อมิเนียม หรือล้อแม็ก ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับผม แต่ใจผมก็มาที่ล้อมิเนียมแหละครับ ถ้าไม่งั้นผมไม่ซื้อตัวซิกลวดหรอก แต่ว่าตัวเนี้ย ล้อหลังไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ เขาก็เปลี่ยนได้เลย 36 รูเนาะ ซีก 36 เนาะ แต่ว่า ล้อหน้าเนี่ยครับ <coughs> ล้อหน้าตัวเนี้ยมัน 28 ไง แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าแม็กไอ้ขอบโลอะล้อโลมีไหม 28 รูอะมีครับ ผมดูมาละ แต่ว่าซีกลวดเนี่ย ผมยังหาร้านไม่เจอเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า ผมเปลี่ยนมาเลยดีกว่านะครับ ทั้งดุมหน้าดุมหลังอะไรก็ เดี๋ยวเรื่องดุมดูก่อนนะครับ แต่ว่า ก็จะเอาเป็นดุมล้างนะครับ ดุมกลึงดุมอะไรก็ต้องเปลี่ยนยกนะครับ ก็ล้อนี้ก็เดี๋ยวก็ถ้าไม่เก็บไว้ก็แบ่งให้เพื่อนสมาชิกใช้ไปนะครับ เพราะว่าเวลาล้อหน้าอะไรเวลามีปัญหาอะไรก็เราใช้แบบ รุ่นเก่าดีกว่านะครับ 36 รูนะครับ 36 ซี่นะครับ เปลี่ยนขอบเปลี่ยนอะไรนะครับ มันก็หาง่ายกว่าไง ใช่ไหม28 รูมันตอนนี้ของมันก็ยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ถ้าว่าเกิดเขาทำมาแบบนี้แล้วอะนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไรนะครับ หน้า 28 หลัง 36 เนี่ย ไม่เข้าใจนะครับว่ายังไง จะขายอะไรหรือยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เนาะ แล้วแต่ทาง บริษัทเขาแหละนะครับผมตั้งใจนะครับ คันนี้ผมจะลงล้อโตนะครับ จะทำคล้ายๆกับยุคของผมอะยุค 90 นะครับ หน้าขนาด 1 จุด ไม่ใช่ 2.15 หลัง 25 นะครับ หลัง 250 นี่คือขนาดขอบล้อนะครับ จะลงมีเนียมล้อทองหรือว่าล้อเงินเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนะครับ รถสไตล์สีดำแดง เพื่อนๆว่าล้อทองหรือล้อเงินดีครับ <laughs> ก็เม้นกันเข้ามาได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้พูดผิดข้อมูลผิดพลาดนะครับ ประการใดก็ขออภัยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผิดถูกประการใดขออภัยอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
Okay.